นะเมื่อวานมีผมลาออกลาเออยื่นใบลาออก เก็บไปให้ตัวเองกันแล้วกัน นะฮะผมยังไม่ลาออกนั่น
พลเอกประยุทธ์ควรจะลาออกหรือไม่ลาออกนะครับแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองผมเรียนไว้ล่วงหน้าแล้วและมันอาจจะฟลุก นะครับที่ผมยืนยันว่าพลเอกประยุทธ์ผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจแน่นอนเพราะสาเหตุหลักๆในเชิงงานสังเคราะห์ มันเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งห้าสอง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยไม่มีการลงมตินั่นหมายความว่าเป็นเพียงรับฟังความเห็น นะครับของฝ่ายค้านนะแล้วก็สภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นนะครับไม่ได้เป็นเรื่องของการลงมติว่าเห็นชอบไม่เห็นชอบไว้ใจไม่ไว้ใจ นะครับนั่นหมายความว่าส่งผลทำให้พลเอกประยุทธ์อยู่ต่อเฉยเลยนะครับเรื่องนี้มันอาจจะฟลุกอีก สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะครับรับชมจากนอกในประเทศนะครับรับชมจากสื่อนิวมีเดียต่างๆของสำนักข่าว Vihoknews ทุกแพลตฟอร์มเลย วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจฮะปรากฏว่าที่ผ่านมาฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร นะครับโดยเฉพาะฝั่งเพื่อไทยก็บอกว่านะครับจะมีการปลดนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีจะต้องลาออกหลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะมีไม้เด็ด นะครับในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
วันนะนะ เพราะวันนี้เป็นเรื่องของการให้รัฐมนตรีให้นายกรัฐมนตรีมาฟัง นะครับในเรื่องของ คำแนะนำในการปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่ในทุกเรื่อง แต่กริยาที่ท่านแสดงออกมานั้นไม่น่าฟังไม่น่าดูเลยนะครับเพราะฉะนั้นกรุณารักษามารยาทด้วยนะในการจะรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาอะนะผมคิดว่าท่านถูกเขาเรียกไปเป็นสสผู้ทรงเกียรติแต่ถ้าทำตัวแบบนี้ เหมือนนักเลงข้างถนนข้างนอกอะนะ ขอบคุณนะครับในเรื่องคำแนะนำต่างๆโดยเฉพาะข้อห่วงใยของท่านในเรื่องของการ แก้ปัญหาเรื่องรถไฟฟ้าสายสีเขียว นะครับ ก็รับฟังคำแนะนำต่างๆข้อห่วงใยต่างๆนำไปสู่การหารือเพราะว่าทั้งหมดเรื่อง ของเรื่องนี้ตอนนี้อยู่ในกระบวนการ ที่จะต้องนำผลการพิจารณาต่างๆทั้งร่างสัญญาร่วมลงทุนต่างๆที่นำมาเสนอคณะรัฐมนตรีนั้นคณะรัฐมนตรีก็จะได้มีการพิจารณาอย่างรอบคอบเพื่อให้มันถูกต้องตามกฎหมาย และหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีรอบคอบและเป็นประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติและประชาชนนะครับและเราก็ต้องคำนึงไปถึงภาระทางการเงินของรัฐที่จะต้องรับผิดชอบต่อไปด้วย ไม่ได้หมายความมุ่งหมายว่าจะไปเอื้อประโยชน์กับใคร หรือต้องการจะทิ้งทวนอะไรอย่างที่ท่านว่านะครับกรุณาให้เกียรติกันบ้างนะฮะผมไม่เคยไปก้าวล่วงอะไรท่านมากมายขนาดนี้นะการใช้คำพูดการใช้กริยาที่ไม่เหมาะสมนะครับสำเนียงส่อภาษากริยาส่อสกุลนะครับ ต่อไปนะครับผมเข้าเข้าเรื่องดีกว่านะครับ เรื่องที่ผมอยากต่างเลย ผมขอแค่นี้เอง ผมขอให้สภาเป็นสถานที่ที่ รับฟัง รับข้อเสนอแนะผมพร้อมจะฟังของท่าน แต่ถ้าท่านมุ่งหวังว่าจะตีรัฐบาลจะล้มรัฐบาลจะให้นายกออกให้ได้ ผมว่า ไม่ถูกครับ ไม่ใช่หน้าที่ของท่าน หน้าที่ของท่านคือไปเข้ากระบวนการ นะเมื่อวานมีผมลาออกลาเออยื่นใบลาออก เก็บไว้ให้ตัวเองกันแล้วกัน นะฮะผมยังไม่ลาออกนั่น ขอบคุณครับสวัสดีครับ
แต่อย่าเลือกต่อนะถ้าเลือกต่อก็จนต่อไปเลยนะ อย่าเลือกต้องมาเลือกเพื่อไทยตอนนั้นผมปราศัยหาเสียง ปรากฏว่าที่คุณปูแลนสไลด์ เนี่ย ก็ให้เห็นชัดว่าถ้าเป็นถ้าถ้าเลือกตั้งเนี่ยต่อจากรัฐบาลที่อ่อนแอ ฝ่ายค้านได้เปรียบมาก ได้เปรียบมาก
ความล้มเหลววิกฤตทางด้านการเมือง มันมีความผิดพลาดบกพร่อง ในมิติทางการเมืองอย่างมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพของการสร้างธุรกิจการเมือง ที่เกิดขึ้น สภาเสื่อม กินกล้วย ฉีดวัคซีน ยี่สิบสามสิบ ล้าน รับเงินเดือนประจำเดือน สองแสน สามแสน ต่างๆที่มีข่าวข่าวอยู่ในสังคมกันแต่นี่คือข้อสงสัยครับ ข้อสงสัยคือข้อที่จริงที่ปรากฏขึ้น ต้องตอบนะครับ ต้องตอบท่านประธานครับฝากไปยังท่านนายกรัฐมนตรีว่า ทำไม ท่านให้ภาพเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ทำไมต้องแจกกล้วย แพง ทั้งแผ่นดิน จน ทั้งแผ่นดิน พังทั้งแผ่นดินเพราะอะไรครับท่านประธานครับ แพงจนพังทั้งแผ่นดิน เกิดจาก สิ่งที่ผมจะเรียนเรียนท่านประธานคือเรื่องวิกฤตทางการเมืองครับ เหตุของปัญหาอยู่ที่การเมือง
เป็นผู้นำฝ่ายค้านจะมา พูดอะไรที่เป็นการเชียร์รัฐบาล มันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมรัฐบาลเองก็จะไปว่าว่าฝ่ายค้าน หาเรื่องฝ่ายค้านกลั่นแกล้งก็ไม่ได้เราต้องฟังเราเรามีที่ให้ฟังคือสภาซึ่งเป็นที่ที่ ผู้บริหารประเทศหรือรัฐบาล ต้องรับฟังไม่ว่าการ ชี้แจงหรือการอภิปรายของฝ่ายค้านจะดูเด็ดเผ็ดมันรุนแรงหรือว่า วิพากษ์วิจารณ์ขนาดไหนเรามีหน้าที่ฟัง
กระบวนการวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับก็มีเรื่องของการด้อยค่าวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับของฝั่งก้าวไกลนะครับซึ่งกระทรวงสาธารณสุขก็ออกมาทำการตอบโต้เรื่องการด้อยค่าลักษณะดังกล่าว เพื่อไทยนะครับก็โจมตีนะครับในเรื่องของสินค้าแพงในขณะที่นายจุรินทร์ศิลปะนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับออกมายืนยันว่าสินค้าไม่ได้แพงนะครับแล้วก็ปัญหาหลักๆก็เกิดจากมีการกักตุนสินค้าทำให้เฉพาะเนื้อหมูมีการกักตุนเป็นล้านกิโลเลย นะครับในขณะที่ฝั่งเพื่อไทยอีกฮะก็อภิปรายโจมตีพลเอกประยุทธ์ว่าเป็นอดีตข้าราชการอยู่ที่อยู่ของ นะที่พักนะบ้านพักของอยู่ฟรีไม่รู้ถึงความเดือดร้อนของประชาชน แล้วก็มีการเขียน นะครับใบลาออกให้กับพลเอกประยุทธ์นะปรากฏว่าใบลาออกดังกล่าวก็เขียนผิดผิดถูกถูก นะครับจนเป็นที่มาของพลเอกประยุทธ์ยืนยันว่าเขาจะไม่ลาออกจากการดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีประเด็นที่น่าสนใจคือสิ่งที่ฝ่ายค้านบอกไว้ บอกว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะมีไม้เด็ดนะครับและที่สำคัญคือพลเอกประยุทธ์จะอยู่ไม่ได้ถึงเดือนกุมภาพันธ์นั้นมันเกิดอะไรขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์ ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้แล้วนะครับว่าสิ่งที่ฝ่ายค้านพูดมันเป็นไปไม่ได้เลย นะครับการอภิปราย รอบนี้ในเดือนกุมภาพันธ์เป็นการอภิปรายโดยไม่มีการลงมติ ที่ผ่านมามีการบอกว่าพลเอกประยุทธ์นะจะต้องลาออกจากตำแหน่งหลังจากการอภิปราย นะคงชัดเจนนะพลเอกประยุทธ์ไม่ลาออก นะครับไม่ยุบสภา นะครับและก็ไม่ลาออกส่งผลทำให้อะไร ส่งผลทำให้พลเอกประยุทธ์ยังคงดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป สินค้าที่แพงผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้แล้วนะครับว่าเกมของฝ่ายค้านโดยเฉพาะฝั่งเพื่อไทยจะใช้ทั้งปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในปัจจัยภายนอก นะครับก็จะจัดให้มีการชุมนุมประท้วงโดยอ้างกลุ่มเกษตรกรชาวนานะครับมีการเคลื่อนไหวขณะเดียวกันก่อนหน้านี้ก็อ้างม็อบรถบรรทุกต่อมาราคาน้ำมันต่ำลงสามบาทพรวบ นะครับสินค้าที่บอกว่าราคาแพงโดยเฉพาะหมูปรากฏว่าราคาหมูหล่นฮวบ ลงทันทีนะครับไม่ได้แพงอย่างที่ว่าสินค้าอื่นก็ลงตามลงมาหลังจากที่ใช้ นะฮะเจ้าสัวต่างๆเนี่ยขึ้นนะกักตุนสินค้าจนมีการจับได้ นะตอนแรกก็หมื่นสองหมื่นตันต่อมาก็สองสามแสนตันจนกระทั่งเป็นล้านตันมีการกักตุนเพื่อขึ้นราคา หมูนะครับส่งผลทำให้ สุดท้ายเนี่ยนะครับราคาหมูก็ถูกลงต่ำลงในที่สุดนะครับตอนนี้คงได้เห็นแล้วล่ะว่าฝ่ายค้านไม่มีน้ำยาในการอภิปรายไม่ไว้วางใจการอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่มีไม้เด็ดอะไรเลยนะครับมิ่งขวัญแสงสุวรรณก็ประกาศลาออกกลางสภาผู้แทนราษฎร นะครับบอกว่าอยู่ไม่ได้แล้วนะกับพรรคเศรษฐกิจใหม่อุดมการณ์ไม่ตรงกันนะบอกว่ามีการไปรับกล้วยในขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าปฏิเสธว่าไม่มีไม่ใช่เรื่องจริงคำถามที่น่าสนใจคือมิ่งขวัญลาออกแล้วยังไงอ่ะ หุ้นส่วนได้รับผลกระทบอะไรประชาชนได้รับผลกระทบอะไรประชาชนมีความรู้สึกอย่างไรอย่างเกี่ยวกับมิ่งขวัญลาออกเอาตอบคำถามใต้คลิปของผมหน่อย ลาออกแล้วเป็นยังไงมิ่งขวัญลาออกนะครับในขณะที่หุ้นส่วนนะครับรู้สึกอย่างไรกับการอภิปรายนะครับไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านในครั้งนี้มีน้ำหนักไหมโอ้โหโป๊ะแตกจนถึงขั้นพลเอกประยุทธ์อยู่ไม่ได้ต้องลาออกทันที ท่านรู้สึกอย่างไรนะครับแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนะครับว่า มีน้ำยาหรือไม่มีน้ำยา นะครับและที่สำคัญที่สุดเนี่ย คิดว่าพลเอกประยุทธ์ควรจะลาออกหรือไม่ลาออกนะครับแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองผมเรียนไว้ล่วงหน้าแล้วและมันอาจจะฟลุก นะครับที่ผมยืนยันว่าพลเอกประยุทธ์ผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจแน่นอนเพราะสาเหตุหลักๆในเชิงงานสังเคราะห์ มันเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งห้าสอง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยไม่มีการลงมตินั่นหมายความว่าเป็นเพียงรับฟังความเห็น นะครับของฝ่ายค้านนะแล้วก็สภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นนะครับไม่ได้เป็นเรื่องของการลงมติว่าเห็นชอบไม่เห็นชอบไว้ใจไม่ไว้ใจ นะครับนั่นหมายความว่าส่งผลทำให้พลเอกประยุทธ์อยู่ต่อเฉยเลยนะครับเรื่องนี้มันอาจจะฟลุกอีกก็ได้ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
Berbanggailah yang lahir di negara Thai. Berbanggailah negara Thai kita ada empat bahagian. Berbanggailah kita berada tanah air di panggilan negara Thai.
บ้านเมืองเฮาหุ่งเฮืองปองอยู่ หมู่เหล่า หมู่เฮาล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นเฮาควรยินดี เปรมปรีดีใจห้องตนว่าไทย แดนดินตี้ใหญ่บ่าใจ ทาสเขา ก่อนนี้มีหลักแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พี่เลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบบอกกลัวภัย คือความเป็นไทยกับหมู่เฮา แต่เหมือนการเก่าชาติเฮาปื้นหอมชาติไทย
เทือกเขาแม่น้ำลำธารปิงวังยมน่านเป็นเจ้าพระยา ล่องลอยไปตามทาราสุขใจนักหนามีคนเรียกถาม ยิ้มแย้มแจ่มใสใจดี ไอ้หนูมานี่กินข้าวหรือยังมะกรูดมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโยโหย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพี่ไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทย รวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็น ยากแค้นเคยกูแดนไว้อย่างบากบัน ก่อนนั้นเคยแตกฉานสานเส้น แม้กันนั้นยังรวมใจช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
ฝรั่งต่างชาติต่างแดนยังบ่ดูถูกดูแคลนในความเป็นไทย อยากให้ฮักสามัคคีกันไว้เกิดบนแผ่นดินไทยละห่วมใจซอยเหลือ เข้าซ้ำน้ำป่าอาหารฝนตกน้ำท่วมละพากันจุนเจือ น้ำใจพวกเฮาเหลียเฟียเกิดมาอยู่ทินฐานละบ้านเกิดเมืองนอน
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้มั่นคงเทิดธงไทยรงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน Ya ko salamu lamo Tiko warano budaro Bangsa Thai kita di sini tanah air.